สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจในเรื่องเดียวกันนะครับ บอก ตาม ความเป็นจริงและประสบการณ์ที่ได้เห็นนะครับเล่าจาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นถ้าเห็นแล้วตรงนี้ก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เพื่อ มีการพัฒนาไปสู่ภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะในอนาคตนี้ ตัวหนอนแมลงวันลายจะมาแทน ส่วนหนึ่ง ของปลาป่น มาเป็นโปรตีนให้กับอาหารสัตว์ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้ามีการส่งเสริมการเลี้ยงหรือมีการ ขยายแล้วก็เพาะพันธุ์เยอะปริมาณมันมากขึ้นเนี่ยมันก็สามารถเข้ามาแทนปลาป่นได้ ใน มาแทรกไม่ถึงกับแทนทั้งหมดมาแทรกหรือว่ามาเข้าไปสู่วงจรการ เลี้ยงสัตว์นะครับก็คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปแชร์ เพื่อเพิ่ม คุณภาพของอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนหนึ่งของการ ทำหนอนแมลงวันลายเนี่ยคือการกำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทางซึ่งการกำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทางเนี่ยมันดีต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็สังคม แล้วก็ระบบนิเวศของแต่ละบ้านและของแต่ละหมู่บ้านและของแต่ละตำบลของแต่ละอำเภอ ซึ่งถ้าหากว่าหน่วยงานภาครัฐหรือใครได้เห็นแล้วอาจจะสนใจเพราะว่าไม่มีที่ไหนเลยที่ไม่มีขยะ ที่ไหนบ้างที่มีขยะเราเลี้ยงได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลวัด หรือสถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือในส่วนของ ที่ที่มีงานอย่างงานแต่งงานงานบุญงานบวชอะไรพวกนี้นะครับ หนอนตัวนี้มันก็มาจาก ไอ ในบ่อที่เราเลี้ยงนะครับพอเราเลี้ยงปุ๊บมันก็จะมาอย่างนี้พอมาปุ๊บเราถึงเวลาเราก็มาร่อนถ้าถามว่าทำไมต้องร่อนเราก็จะแยกตัวหนอนออกจากไอ้นี่ครับแยกออกจากไอ้ ขุยขี้หนอนหรือขุยเผาเนี่ยที่เราไปซับไม่ให้มันมีน้ำหรือก็ไม่ให้มันมีความชื้นสูงเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดมันมีความชื้นหรือมันมีน้ำเนี่ยหนอนมันก็จะหนีออกจากบ่อเลี้ยงหรือ จะทำให้มัน กินอาหารไม่ค่อยดีหรือเกิดความร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือกลิ่นเพราะฉะนั้นวิธีการเลี้ยงก็แล้วแต่ว่าใครจะปรับปรุงให้เป็นลักษณะไหนเอามาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นมาร่อนนะครับมาร่อนตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องอย่างนี้ นี่เราก็ทำเองนะเครื่องนี้เราทำเองก็คือก็ทำตะแกรงให้มันเป็นรู เป็นเหล็กรูก็ประมาณสัก2 มิล 3 มิลอันที่ออกมาก็เป็นขี้หนอนนะตรงนี้มีขี้หนอนนะครับ ก็เอาไป ใช้ได้อะหลายอย่างอ่ะมันเป็น vermicompost ก็เอาไปใส่พืชใส่ สวนผลไม้หรือเอาไปทำ worm tea ก็ได้ หรือไปทำBSF tea ก็ได้แล้วแต่ นี่ออกมาก็เป็น เนี่ยเป็นตัวเนี่ยตัวเล็กนะ นี่ก็ไซส์นี้จะให้ไก่ หรือจะเอาไปบินเพื่อให้มันเป็น พ่อแม่ก็ได้ แต่ว่าพ่อแม่นี่เป็นพ่อแม่ตัวเล็ก พ่อแม่จิ๋ว เวลาไข่ก็ปริมาณมันมีตั้งแต่ไข่ตั้งแต่200ถึง900อ่ะฟองนะ อย่างนี้อาจจะไข่สัก200-300อ่ะแต่ก็ได้ปริมาณไข่อยู่ แต่ถ้าตัวอ้วนอาจจะไข่ได้สัก900ฟอง นี่อย่างนี้ตัวใหญ่ก็ออกทางปลายนี้ อย่างนี้นะตัวใหญ่ก็ออกมาทางนี้ นี่ก็จะไข่เยอะนิดนึง เพราะนี้กระบวนการ ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็ วิธีการของแต่ละคน ที่ได้ประจักษ์ที่ได้เห็นของ วงจรชีวิตของแมลงวันลายว่า มันเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ยังไง แล้วก็เปลี่ยนแปลงยังไงเมื่อเราเห็นการเปลี่ยนแปลง ของวิถีชีวิตหรือวงจรชีวิต ของแมลงวันแล้วเนี่ยแมลงวันลายแล้วเนี่ย เราก็มาปรับนะปรับวิธีการทำงานของเรา ปรับวิถีชีวิตของเรา แล้วก็ปรับ วิธีการในการที่จะดูแลในการที่จะเลี้ยงว่าเราจะทำยังไงให้เหมาะสม อย่างเช่นเราจะไปหาอาหารจากแหล่งที่เราอยู่อาศัย มีอะไรบ้างอย่างเช่นตลาดจะมีอะไรมีผักมีผลไม้มีเศษไส้ปลาหรือหัวปลาที่ อยู่ตามท้องตลาด หรือถ้าเกิดเป็นไปได้เราไปหา ตามโรงงานได้ไหมไม่ว่าจะเป็นโรงงานขนมจีนโรงงานแป้งโรงงานน้ำเต้าหู้โรงงานทำเต้าหู้ยี้หรือโรงงานที่จะเป็น เกี่ยวกับมันสำปะหลังที่เค้กปาล์มหรือว่าจะเป็นโรงงานน้ำปลาอะไรพวกนี้ หาได้โรงเดียวก็น่าจะเหลือเฟือแล้วสำหรับคนที่เริ่มสตาร์ทแต่ถ้าเรามีปริมาณของ โรงเรือนที่ใหญ่ขึ้นมีบ่อเยอะขึ้นมีจำนวนความสามารถในการเลี้ยงในการผลิตมากขึ้นก็เราก็สามารถย่อยขยะอินทรีย์ที่ต้นทางได้เยอะขึ้นและก็ได้หลากหลาย ของวัตถุดิบที่จะมาย่อยยิ่งหลากหลายยิ่งดีนะครับผสมกันเข้าไปหนอนกินก็โตไวแล้วก็แข็งแรงอ้วน แล้วก็เราก็จะได้ <coughs> ขยะหรือได้ ปุ๋ยได้ขี้หนอนที่มีคุณภาพ นะครับในการที่เอาไปใส่ต้นไม้เพราะว่ามันจะมีหลากหลายสารอาหาร แต่ถ้าเราใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีมันสะดวกนะมันสะดวกมันง่ายต่อการ บริหารจัดการแต่ว่าคุณภาพ ของสารอาหารหรือปุ๋ยหรือว่าการเจริญเติบโตของหนอนก็จะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นประสบการณ์เหล่านี้นะครับบอก จากที่ได้ทำจริง เล่า จากประสบการณ์ที่ ได้ทำมาแล้วได้เห็นมาแล้วได้รู้มาแล้วนะครับบอกสิ่งที่รู้เล่าสิ่งที่เห็นนะเป็นไปยังไงเล่าอย่างนั้นตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น คนไหนที่กำลังเริ่มกำลังดำเนินการก็สามารถนำไปปรับปรุงนะครับนำไปพัฒนาต่อยอดได้เลยนะครับจะทำแบบนี้ก็ได้หรือจะทำให้ดีกว่านี้ก็ได้หรือ จะทำทีละเล็กๆน้อยๆก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่คุณเลย แต่การเริ่มมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะ เริ่ม ก้าวแรก ก็ ดีกว่าที่ ยังไม่เริ่ม แต่ถ้า เราเริ่มแล้วเราจะพัฒนาไปยังไงแล้วก็ ดูไปด้วยดูของคนอื่นไปด้วยแล้วก็ดูของตัวเองไปด้วยแล้วก็ดูความเป็นจริงไปด้วยแล้วก็ค่อยๆขยับขยายพัฒนาต่อยอด แล้วก็พาไปสู่ สิ่งที่เป็นประโยชน์สุดท้ายก็นำไปสู่รายได้ นำไปสู่ประสบการณ์ที่ดีนำไปสู่ สิ่งที่เป็น ประโยชน์ต่อสังคมและก็สามารถที่จะตอบโจทย์กับวิถีชีวิตของตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ คนที่พร้อมก็สามารถเริ่มได้พร้อมแล้วก็ต้องชอบด้วยนะครับต้องมีใจรักถ้าเกิดเราไม่ชอบไม่รักแล้วเนี่ย บางที มันจะเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเรา สนใจที่จะทำมาแล้วแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดขยับขยายนะเพื่อให้มันเกิด ความเจริญนะเกิดนวัตกรรมใหม่ เกิดวิถีใหม่นะไอ้นี้ให้ไก่นะครับให้ไก่ชนเนี่ย ยังรู้เลยนะไก่ชนเนี่ย พวกพี่น้องไก่ชน กีฬาพื้นบ้านเนี่ย ถ้าได้เห็นไก่ของตัวเองกินไอ้ แมลงวันลายแล้วจะรู้ว่าโอ้โหมันคึกนะฮะมันคึกแล้วก็มันสวยงามแข็งแรงถ้าเกิดว่า ไก่ได้กินเนี่ยแล้วเจ้าของที่รักไก่ก็จะมีความสุขด้วยนะครับโอเคครับแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ